อะไรวะ จบเกมแล้วกอดกันได้ไงเกมมันไม่แมน มันปูนี่ปีปีปีไปป่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาความรัก หรือการเมือง ให้ท่องไว้สามคำคอ วย
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมแชมป์พิรพลคนทำอะไรธรรมดาไม่เป็น ก่อนไปดูว่าผมจัดอะไรไปบนเวทีแต่งงาน
วันแต่งงาน เป็นจุดเริ่มของการหย่าร้าง
ไปดูช็อตเด็ดบอลอังกฤษที่จะทำให้คุณร้องว่าไอ้ยา เริ่มที่แชมป์ฤดูกาล 2016 จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจมส์แมดิสันซ้ายร้ายใส่สกอร์และเจมี่วาร์ดี้ adds one more 10 ลูกในลีกเป็นรองดาวซัลโวนะจ๊ะ และช็อตเด็ด of the week กองกลางตัวรุกเจมส์แมดิสันถนัดขวา สับ ดึง คลึง ซ้ายตะลึง โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ยา โอ้โห what a goal จิ้งจอกสยามชนะไบรตัน 3-0 ขึ้นมาที่ 3 นกแดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่าบุกเยือนฟูลแลมเจ้าบ้านในตัวรุกวัย 27 สูง 170 บ๊อบบี้ รีดยิงเรียกเสียงกรีด แต่ได้วีดไม่จบนะครับ เพราะว่าโมซาลาล่อมันตรงๆ 1-1 ทีมอันดับ 18 ยันเสมอแชมป์เก่า 1-1 ลิเวอร์อยู่ที่ 2 เอาละที่ 1อะใคร ไกลีสเปอร์มีโอกาสทิ้งนกแดง 2 แต้ม ถ้าบุกชนะอินซีพาเลส มาแล้วครับ คู่หูคู่โหดซนฮึงมินให้แฮร์รี่เคน 1-0 ครับ แต่เสน่ห์บอลอังกฤษครับก่อนจบเกม 10 นาทีเด็กเก่าเลสเตอร์เจฟฟรีย์ชลูปนักเตะกาน่าโอ้โห นี่แหละครับฤดูที่แตกต่างจบ 1-1 สเปอร์มีแต้มเท่ากับลิเวอร์แต่ลูกบวกลบดีกว่า 5 พี่น้องว่าฤดูกาลนี้โจเซ่มูรินโญ่จะ
Champagne.
พาซอนแอนด์สเปอร์คว้าแชมป์หรือไม่ เม้นต์มา แต่ดราม่าที่สุดมันคือศึกแห่งแมนเชสเตอร์ครับ เรือใบซิตี้บุกเยือนปีศาจยูไนเต็ดซึ่ง จบ 0-0 โคตร boring แมนยูอยู่ที่ 8 ส่วนซิตี้อยู่ที่ 9 แต่คอมเมนต์ของคนที่อาจเรียกได้ว่าหัวโบราณผมฟังแล้วโคตรอึ้งเลยฮะ อดีตกองหลังพูดผีผี อะไรวะ จบเกมแล้วกอดกันได้ไงเกมมันไม่แมน มันปูนี่ปีปีปีไปป่ะ สมัยข้าเสื้อแดงเสื้อฟ้าเราแทบจะชกกัน กองกลางอีกคนก็มาแบบแหมมุมมองอดีตอดีตครับอะไรวะทั้งเกมไม่เดือดเลยมีแค่2ใบเหลืองพวกโค้ชก็ยิ้มกันไปทักกันมากอดกันกลมมิตรภาพมันต้องทิ้งไปมันต้องบูเลือดพล่านเพื่อชัยชนะเว้ย โอ้โหพี่น้องครับก็มองแบบตรงกลางนะผมอายุ37แล้วผมไม่ใช่คนยุคใหม่เอี่ยมแต่ก็ไม่ใช่เก๋ากึกคือหนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจว่า คนบางคนที่ต้องการที่จะพูดแบบนี้เนี่ยต้องการให้มันเป็นประเด็นฮะคือถ้าพูดว่าโอ้โหเกมนัดนี้มันจบแบบมิตรภาพสุดยอดเลยนะครับมันไม่ controversial มันไม่เทาๆมันไม่เกิดประเด็นฉะนั้นคนหลายๆคนเขาไม่ได้พูดในสิ่งที่เขาเห็นจริงๆเขาต้องการพูดเพื่อให้มันเป็นข่าวครับ ซึ่งถ้ามาถามผมเนี่ยถ้าคุณอยากเห็นเตะกันแบบ10ใบเหลือง10ใบแดงก็ไปดูมวยไทยไม่ใช่ดูฟุตบอลฮะและไอ้คำว่าความจริงจังเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าต้องมาฆ่ากันแต่ความจริงจังก็คือล่อกันให้เต็มที่โดยเคารพกฎกติกาแล้วพร้อมจะมวยไทยกันหลังจากนกหวีดดังนั่นก็คือเตะกันฆ่ากันแทบตายแต่จบเป้งคือมากอดกัน นะฮะดังนั้นเนี่ยวิธีเสพทุกอย่างรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นคำพูดสิ่งพิมพ์สื่อ Facebook IG Line อะไรก็แล้วแต่คือหนึ่งเนี่ย หูหนัก เชื่อคนให้ยาก บางครั้ง10ปากว่าล้านตาเห็นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป 2. ทำแบบที่ผมพูดครับในงานแต่งคุณโบและเฮียโอ๊ตหนึ่งในผู้บริหารของคาราบาว
จัดไป
เราต้อง คอวย
เขาเขียนว่า วันเกิด คือวันเริ่มตาย เขาเขียนว่า วันแต่งงาน เป็นจุดเริ่มของการหย่าร้าง เขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นกีฬาความรัก หรือการเมือง เวลามีปัญหา ให้ท่องไว้สามคำใครกินข้าวเคี้ยวอยู่ก็กลืนก่อนนะครับ สามคำนั้นก็คือ คอ วย คอวย เวลามันเกิดปัญหา คิดวิเคราะห์แยกแยะผมแชมป์พีรพลขอบคุณครับ
พฤหัสนี้แชมป์พีรพลพาลงสระว่ายน้ำแดงเดือดแมนยูลิเวอร์พูลที่ทั้งโลกมีแค่2สระท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้50 ล้าน ของอร่อยจัดไปโดยคุณม้าลาย และแจกรางวัลเป็นแสน คืนพฤหัสนี้ 23 นาฬิกาทาง PPTV HD ช่อง 36